ครับสวัสดีครับผม นี่ฮะ เพิ่นมาปั้นหน้าให้เราครับผม เดี๋ยวรอให้เพิ่นปั้นเสร็จก่อนเนาะครับเนาะ แล้วก็เราก็จะเอาข้าวเนี่ยหว่านเลยนะฮะ ปกติก็จะดำเนาะเบนเนาะ แต่บ่ค่อยมีเวลา เออบ่ค่อยมีเวลามาดำครับผมก็เลย หว่านเอาเลยครับ นี่ครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา <laughs> อันนี้แม่ครับผมนี่โอ้ต้นมะเขือ อันนี้เขาจะเอื้อนมะเขือหยังก่อน
มะเขือ อิหยังวะ
เขือขึ้นบ่
บ่แล้วมะเขืออั่นตลาดหั้นนะ
เขือเปราะ
อืมเขือเปราะ
บ่เรื่องเขืออย่าง อืม
ปลูกเอง
อันนี้ดิมะเขือขึ้น
บ่แล้วก็บ่คืนแหละเนาะมันแก่แล้ว
บ่
เละ
เนาะ เหลว
<laughs>
<laughs> อันด้า ปกติเราก็จะทำการ อย่างนั้นนะเขาเรียกอย่างนะครับนะ ไอ้ว่านเนาะว่านไอ้ทำตะกร้าก่อนเนาะครับเนาะ ทำตะกร้าแล้วก็เอาก้ามาแล้วก็มา ปักดำอีกทีนึงเนาะ แต่อันนี้ เราจะใช้วิธีการ ปั่นให้ดินมัน ละเอียดแล้วก็ ทำการหว่านทีเดียวเลยนะครับ เหมือนทำนาปังเลยนะครับ ก็จะ ประมาณนี้ สำหรับคนที่ บ่ค่อยมีเวลานะครับเนาะ แต่เมื่อก่อนก็จะพากันดำเอามดนั่นแหละครับเนี่ย แต่เมื่อก่อนก็จะดำมด แต่ตอนนี้บ่ค่อยมีเวลา ก็เลยเอาง่ายๆเนาะครับเนาะ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งครับวิธีการหว่านเนาะครับเนาะมาติดตามครับผม ต้นมะกอก กำลังเป็นหมาก
กำลังเป็นหมากน้อย
อันนี้ต้นทุเฮ <laughs> หมดตัดปลูกใหม่บ่หรือว่าจังได นี่โอ้ บรรยากาศดี <laughs> อืม โอ้ย รอให้รถ ไถไถเพื่อนปั้นหน้าดินให้เรียบร้อยก่อนนะครับเนาะ แล้วเราค่อยลงไปทำการหว่านครับผม นี่ฮะเขาเอา ก็ปลูก ก็ปลูกนะครับเนาะ วิธีการหว่าน หว่านไปเลย ตกไว้มันที่บันไดสิ
นี่ละซ้ำนี่ละ
ขั้นตอนการหว่านแล้วครับผม นี่ เบิ่งวิธีการหว่านก่อน หว่านห่างๆสักหน่อยบ่
นั่งจักหน่อย ที่หลายมันเป็นก้า
อย่าให้มันที่หลาย อย่าให้มัน ใกล้กัน นี่ฮะวิธีการหว่าน <laughs> ที่โหดบ่
บ่ต้องมาถามเขาเขาก็เพิ่นก็เคยวาดกขาก็วาดเทื่อแรก เบิ่งเบิ่งพี่พี่ระดับ ระดับเซียน ระดับเซียนเขาเจ้าหว่านเข้า <laughs> โอ้ย เป็นตาแล้วให้บ่เนาะพี่น้องเอ้ย <laughs>
เนาะ จังซี่
เอ๊ะจังซี่แหละ มันก็บ่แม่นมาจุ่มปุ๊บปุ๊บลงแล้วก็หว่านให้มันแตกๆแหน่จักหน่อย
ประมาณนี้เนาะ
เออประมาณนี้แหละ
มีแต่เคยดำครับ
<laughs>
บ่เคยว่าน ระดับ ระดับมือดำนา
วันที่เลยเด้อเอามันจะโจกลงอย่างนั้น เฮ็ดมันแตกแม่มันแตกไปจังซี่นะ
บ่ ไปจั่งซี้อะ
เออ
เออจะไปโจกลงหมองเดียวแม่ เออเฮ็ดกำ บ้านไปเฮ็ดให้มันแตกออกนะ ยอกลง
ครับ เสร็จเรียบร้อยครับหว่านข้าวนี่เรียบร้อยแล้วฮะ นี่ มาฟังจากผู้เฒ่าเพิ่นจะว่าจั่งใดเนาะครับเนาะวิธีการหว่านอิหยังเนาะครับเนาะจากผู้มีประสบการณ์ อ่ะผู้อธิบายวิธีการหว่านข้าวอันนี้แหน่
ถ้าหว่าน หว่านการหว่านข้าวหว่านตมก็ถ้าหว่านความมือเราซิดลงจั่งซี้มันก็เม็ดมันก็สิจมดี หงายจั่งซี้ก็เม็ดมันก็บ่ค่อยจมปานใดก็ก็ดีอยู่แต่ว่ามันหักบ่ได้ดีส่ำเราความมือหว่านจั่งซี้ อืม หว่านถี่หลายก็บ่ดีมันงำกัน คันหว่านห่างหลายก็คันมันบ่มีหญ้าใครอยู่คันหญ้ามันขึ้นแล้วมันผัดกกข้าวมันผัดสู้หญ้าบ่ได้บัดนี้คันมันห่าง
แต่เราก็ต้องปรับพื้นที่จั่งซี้ก่อนเนาะ
เออปรับพื้นที่มันพอดีจะคาดปั้นให้มันเป็นตมอีเล่พู้นแหล้วเราจั่งหว่านบัดนี้มันจั่งได้ดี อืม ถ้าถ้าเราบ่เมื่อยเรามีกำลังวังชาดีก็ดำเอาละดีที่สุด
อ้าว
อืม แต่ว่าโลกามันน่ะเจ็บแอวเจ็บขาเพื่อสิได้คันเรามีเหือมีแรง
แต่ถ้าดำเอาจะดีที่สุดเนาะ
เมื่อบ่เมื่อยก็ดำเอานี่ดีมันได้ระยะดีหญ้ามันก็บ่ค่อยมี อืม
ครับ
นี่มันก็ดีเราหยอดหรือสิหยอดเอาคันคันมันคันมันบ่เป็นตมคันมันคันมันแห้งแห้งจั่งซี้เนาะคันฝนมันมาคันน้ำมันบ่มาก่อนจั่งซี้เราก็หยอดเอาหยอดแห้งแห้งเลยฝนตกลงมาใส่มันก็สิแตกหน่อขึ้น
ครับ
แฮ่งสิงามคันคันแม่นดำเอานี่สุดยอด อืม การเฮ็ดนาก็มีสามอย่างนี่ล่ะที่เราเฮ็ดได้เนาะ
ครับ ครับ
เอานี่ล่ะ
ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับเนาะไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย